เจ็บตาผู้เฒ่าเลย
ครับ
ไปแล้วตับ
พี่องค์เสียตลอด
เฮ้ยเรารู้จุดอ่อนแล้วเรารู้จุดอ่อน
เออแล้วก็รู้แต่
คืออะไรอยู่
สาม
เท้ายกเท้าเมื่อกี้
อันนี้ออกกำลังกายยามเย็นครับผม <coughs> มาตีแบดครับนี่
โอ้ยมามา
หกหกโอ้ยหกสาม
ไป
เฮ้ยออก
อ่าดังปิดอยู่ดังปิดอยู่
ยังปิดอยู่ยังปิดอยู่
ยังปิดอยู่นะ
ไป ไป
รอดรอด เจ็ด
เนี่ยพี่โอ่งแบบว่าหลังๆมาแล้วหลังไง
ลง
ก็จะเตรียมตรงนี้ละ
แปดสี่แล้วแปดสี่แล้ว
ไปครับ
โอ้ย
ไปครับ
ดีตก เออจุดอ่อนจุดอ่อน
ลูกไปนั่งไหนเอ้ยจุดวันจุดวัน
เก้าสี่
ว่าไหนดิ ตอนนี้เราไลฟ์สดผ่านช่องอะไรนะ
นะ
ช่องอะไร
ทุกช่องทุกช่อง
อุ้ยไม่ได้แล้วพี่
หกเก้าสามลูกสาม
วันนี้สีแดงมาเน้นเน้นลดลดหุ่นนะครับ
เจ็ดเจ็ดเก้า
ไปครับ
อุ้ย
สีเราก็เน้นกระชับสัดส่วนนะคะเพราะคนดีอยู่แล้วค่ะ
แปดเก้าป่ะ
ไปแล้วไป
พี่โอแรงของมัน
เก้าเก้า
อ่าสู้เขาสู้เขา
กำลังผิวเลยไหม
มามาจะตั้งใจเล่นแล้ว
ป้อนเงื่อไหมป้อนน้ำ เดี๋ยวก็
เช้านี้มันน้
สุดเกรง
ฝั่งฝั่งโน้นเริ่มเริ่มเกรงใจแล้วนะครับ
ำกินกันนะครับ
อะไรตับอะไรอะไรเนี่ย
สิบเอ็ด
ไปครับ
ตามไปเลย
โอ้ยตั้งตัวเร็วกัน